พี วี เอ พี เจ วี แบบอัตโนมัตินะครับ เบื้องต้นเราต้องมีผังบัญชีอยู่ในโปรแกรมก่อน ตอนนี้จะแนะนำการนำเข้าข้อมูลผังบัญชีเข้ามาในโปรแกรมนะครับ ซึ่งจะมีเมนูอยู่ที่รายงานและเครื่องมือ เข้าไปที่นำเข้าข้อมูล ผังบัญชี อันดับแรก ซึ่งได้ทำรองรับไว้สองวิธีคือการลากไฟล์มาวาง ไฟล์นั้นต้องเป็น ซี เอส วี นะครับ ซึ่งการเตรียมไฟล์ก็คือ หนึ่ง เตรียมไฟล์ ซี เอส วี นะครับ แล้วก็ตั้งค่าภาษาให้เป็น ยู ที เอฟ แปด สอง แถวแรกของ ซี เอส วี ต้องเป็นหัวตารางนะครับ หัวตารางควรมีคอลัมน์ รหัสบัญชี ชื่อบัญชี แล้วก็หมวดบัญชี ประเภทย่อยนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีประเภทย่อย โปรแกรมเขาจะดูที่รหัสบัญชี ตัวหน้าของรหัสบัญชีว่าเป็นเลขอะไร แล้วจะสร้างประเภทย่อยให้ หรือหมวดย่อยให้นะครับ ถ้า ยอดยกมาในต้นปีในต้นปีในผังบัญชีนั้นถูกตั้งค่าเป็นศูนย์นะครับ ไม่เอายอดยกไปยกมาหรือระหว่างเดือนมา วิธีที่สองก็คือใช้วิธีก๊อปมาวาง ซึ่งการแนะนำนี้จะแนะนำให้ใช้วิธีที่สองง่ายที่สุดก็คือก๊อปมาวางให้ไปที่ Excel นะครับ หรือโหลดมาจาก อี แอด ก็ได้ Excel ตัวนี้ บางแห่งมีการบันทึกบัญชีมือไว้อยู่แล้ว นะครับ เราอาจจะใช้วิธีที่ ตัวกรองนะครับตัวกรองตัวที่ว่าง ว่างออกไปหรือแสดงทั้งหมดก็ได้ ทางนี้จะใช้วิธีจะใช้ตัวเลือกที่แสดงทั้งหมดที่มีค่า ในแถว ยอดยกมา ระหว่างเดือนและยอดยกไป แถวแรกนะครับแถวแรกคือ หัวตาราง แล้วก็รหัสบัญชีซึ่งเราจะเอามาสอง สองแถว ให้คลุมนะครับชื่อบัญชีกับรหัสบัญชีแล้วก็ลากลงไป จนถึงข้างล่างสุด จากนั้นให้ทำการกด คอนโทรล ซี เพื่อ Copy แล้วไปที่ หน้าโปรแกรม ครับกด คอนโทรล วี จากนั้น นำเข้าผังบัญชีจากข้อมูลที่วางทั้งหมด ในระบบก็จะตรวจเช็คว่ามีข้อมูล อยู่ในนั้นหรือไม่ถ้ามีระบบจะทำการลบออกทั้งหมด แล้วนำเข้าใหม่ กดโอเค แล้วกลับไปที่บันทึกรายการใหม่ กด เอฟ ห้า หนึ่งครั้งเพื่อ รีเฟรช หน้าโปรแกรม จากนั้นเข้ามาที่ชื่อบัญชี ก็จะมีผังบัญชีทั้งหมดที่ นำเข้าล่าสุด จากนั้นให้เข้าไปที่รายการและเครื่องมืออีกครั้งหนึ่งเพื่อนำเข้ารายการบัญชีที่ ทำจาก Excel การนำเข้ารายการบัญชีรายการที่เราบันทึกบัญชีจาก Excel นะครับ หัวคอลัมน์ก็จะมี A นะครับวันที่ B อ้างอิงเอกสาร เลขที่อ้างอิงเอกสาร C เลขที่บัญชี ชื่อบัญชี เดบิต เครดิต แล้วก็รายการบัญชี นะครับ เราทำไว้ สอง วิธีก็คือนำเข้าจากไฟล์ ซี เอส วี โดยการลากไฟล์มาวาง ทั้งนี้หัวตารางนะครับ ก็ต้องเรียงตามนี้นะครับ A B C D E F G นะครับ วิธีที่สองก็คือการ คัดลอกข้อมูลจาก ซี เอส วี จาก Excel นะครับ มาวางไว้ตรงช่องนี้ เหมือน ครั้งแรกที่เราทำ ในการในรายการผังบัญชีนั้น ไปที่ Excel ชีตรายการบันทึกบัญชี เดือนนะครับ อันนี้สำคัญ ว่าเราจะนำเข้าเดือนใดนะครับ แล้วไปเลือกเดือนในหน้าเว็บให้ตรงกัน นะครับ เดือนพฤษภา เลือกเดือนพฤษภา อันนี้ไฟล์ข้อมูลนะครับที่จะนำเข้า เป็น เดือนพฤษภา หัวตารางก็คือวันที่เอกสารอ้างอิง แล้วก็ รหัสบัญชี ซึ่งโดนซ่อนไว้นะครับ หากซ่อนไว้แบบนี้เราสามารถที่จะ คัดลอกได้เลย โดยการไฮไลท์จากวันที่เอกสารอ้างอิง นี่รหัสเลขที่บัญชี ชื่อบัญชีเดบิตเครดิต แล้วก็ คำอธิบายรายการ จากนั้น เลื่อนลง ล่างสุด เลื่อนลงล่างสุด แล้วกดชิปค้างไว้ คลิกเมาส์ซ้ายหนึ่งครั้ง ทำการ Copy Control C แล้วไปที่หน้าเว็บ ให้มาวาง ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ จะมีแสดงตัวอย่างไว้นะครับ จากนั้นคลิกที่ช่องว่าง คอนโทรล วี แล้วแสดงตัวอย่าง และทดและตรวจสอบข้อมูลจากการที่วาง เขาก็จะแสดงแค่ ยี่สิบ แถวนะครับ เขาจะบอกว่า เจ็ดร้อย ทั้งหมด เจ็ดร้อยหกสิบ แถว ยืนยันการนำเข้า ระบบบอกว่าได้ทำการนำเข้าเรียบร้อยแล้วในเดือนพฤษภา จากนั้นเข้าไปที่การบันทึกรายการบัญชีใหม่ แล้วกด เอฟ ห้า หนึ่งครั้ง จากนั้นตรวจสอบว่าข้อมูลนะครับได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นไปที่รายการและเครื่องมืออีกครั้งหนึ่งเพื่อดูรายการบันทึกบัญชี ตรงนี้